นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 6 มกราคมพุทธศักราช 2569 ตรงกับวันอังคารแรม 3 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสง วันนี้ทวงถามหนี้สินดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส เสียบโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบูรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้มหินสีส้ม เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักขังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กต่อเต่าถอถุงทอทหารทอทุงและนอหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาพอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลข3เลข5และเลข6 Mindset วันนี้ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ในวันที่วิกฤตคนที่จะอยู่กับเราได้ทุกสถานการณ์ก็คือ ตัวของเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ